เรือนะครับ เตรียมครับพี่น้องวันที่ 18 ครับ 3 โมงเย็นครับ อุปสมบทที่วัดโพเผือก เข้ามาสนุกสนานกันครับพี่น้อง
ออกมาตั้งนานแล้วยังรำไม่ถึงเตียงอีก
ชีวิตของหนุ่มสิงไพร เป็นลูกชาย แม่มะลิ จะเลี้ยงด้วยใจ ปิติ ไม่เคยตำหนิ แนงนาย ทั้งน้องมะลิ มาไร ก็อยู่ใกล้ กันน้อง มารีก็คึก ขนอง ส่วนมาไรน้องก็ร้าย เพราะความจน ต้องทนหนัก
เขาเรียก
จะหารัก
ขอบคุณมากครับผม
ไม่มี
ขอบคุณครับ ทองหยอดทองหยอด
ขอบพระคุณพี่สาว น้ำใจแสนดี ให้เป็น เศรษฐีเมืองไทย เมื่อย่างเข้า หน้าหนาว ผมอยากกอดสาวเงินหนัก แต่มันก็ทุกข์ ใจนัก กลัวเขาจะรัก เรานาย ผมอยากเคียงข้างสาวรังขาวๆที่เป็นลูกเจ้า
ขอบคุณมากครับผม
ลูกนา
ขอบคุณมากครับผม
ย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสำหรับรางวัลนะครับ
เจ้าภาพของเรา ว่า
ครับ
ขอบพระคุณมากนะครับผมที่มีรางวัลน้ำใจนะครับผม เงินที่ท่านให้มาก็ไม่ได้ไปไหนครับผมให้ผม100วันนี้ขอให้ถูกรางวัลลอตเตอรี่รางวัลที่1เลยแล้วกันนะวันนี้มันผ่านไปแล้วก็ปล่อยมันไป อย่าไปคิดอะไรมากใครที่ให้ผมมาก็ขอให้ถูกรางวัลที่1ใครที่ไม่ได้ให้ก็ขอให้เฉียวไปเฉียวมาอย่างนั้นแหละ ใครอยากถูกก็ให้ผมนะ แบ่งกันไป
ชีวิตของฉันสิงห์ไพร
ทำไมอ่ะ
โลกของแม่มาเลี้ยงทุกวันนี้ ความในใจของฉันที่มันเก็บมาตลอด นั่นก็คืออักษรพอที่ติดฝ่ามือขวา
อักษรพออ๋อไว้ง่ายมีอักษรติดอยู่ที่มือขวา
แต่ฉันก็ถามแม่แล้ว
ถามแม่แล้วแม่ว่าไงมั่งล่ะ
แต่แม่ก็บอกว่าอย่าไปคิดอะไรมากมาย
เออ
แต่ก็พูดถึงพี่ถึงน้อง ในชีวิตของฉันสิงห์ไพรเนี่ยฉันรำคาญอยู่สองคนเท่านั้น
รำคาญใครวะ
มารีกับมาลัย มาได้ทุกวี่ทุกวันแล้วก็มาไม่ได้อะไรนะมาก็มาใกล้ชิดกัน
เอาละครับ
นี่เร็วๆสิพี่ พี่มาลีตามมาหรือเปล่า
ลีลาแปลกๆนะน้องสาวฉัน
ถึงแล้ว
อุ้ย แหม
เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ
ได้ได้ได้เดี๋ยวพี่เป็นกำลังใจให้เอาเต็มที่เลยนะ
อยู่บ้านเปล่าก็ไม่รู้ พี่สิงห์ไพรจ๋า พี่สิงห์ไพร ออกมารับมาลัยหน่อยสิจ๊ะ
เห็นไหมพูดถึงน้องมาลัยก็มาหามึงเลย คือมึงก็รู้อยู่กับใจว่าน้องมาลัยเนี่ยเขาคิดยังไงกับมึงเขารักมึงจะตาย
ตื่นเต้นอะ สวยยัง
แต่เป็นพี่น้องกัน
ก็รู้ว่าพี่น้องกันแล้วมันจะเป็นอะไรไปล่ะ
เนี่ยเองพูดอย่างนี้หมายความว่าไงวะฮะ
ก็คือกูก็พูดเรื่องจริงไงแต่กูรู้ดีว่ามึงไม่ชอบเขาใช่ไหมล่ะน้องมาลัยเอางี้เดี๋ยวกูออกไปกูจัดการให้
มึงแก้หน้าให้กูหน่อยแล้วกัน
เดี๋ยวกูแก้หน้าให้มึงรอไปเถอะ
สวยยังเนี่ยสวยแล้ว
เอาวันดีจ้ะน้องมาลัย
สวัสดีจ้า
วันดีจ้าแหมเข้าใจคบเพื่อนเนอะมาลัยเนี่ยถึงว่าสวยอยู่คนเดียวเลยนะเนี่ย
ฉันก็ต้องคบเพื่อนแบบนี้แหละ
รูปร่างแต่ละคนเนอะ ครับ
อ่ะรับรางวัลก่อน
มาเอารับรางวัลออกขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณครับ
อะไรนะครับ อ๋อป้าอยากรวยต้องฟ้องผม อ๋อขอบคุณมากครับผม ขอบคุณมากครับผมอ๋อให้พ่อด้วย
อ๋อค่ะ
ให้พ่อแล้วแม่ชงกาแฟอยู่ทางฝั่งนู้นนะ อย่าลืมว่าให้แม่ได้ครบครอบครัวไงล่ะ อ๋อ คุณป้าเขาบอกเลยว่าเอ่ยปากคำว่าผู้ชายนะ ขอบคุณมากครับผม มาทำอะไรเนี่ย
เอาก็มาหาพี่สิงห์ไพรไงล่ะจ๊ะ
หาสิงห์ไพรโอ้นี่พี่เลยพูดเลยนะว่าไอ้สิงห์ไพรเนี่ยกำลังบ่นคิดถึงมาลัยอยู่พอดีเลย
จริงเหรอจ๊ะ
จริงๆก็พี่อยู่กับมันตลอดเวลาพี่ก็เลยรู้ใช่ไหมล่ะเวลามันบ่นถึงมาลัยพี่ก็ได้ยินน่ะเวลามันกินข้าวนะไม่เห็นหน้าน้องมาลัยเนี่ยลอยเต็มจานข้าวเลยรู้ไหม
บ่นว่าไงอ่ะ จริงๆเหรอจ๊ะ
จริงๆดิเอ้ย แล้วเวลามันนอนเนี่ยไม่เห็นหน้าน้องมาลัยเนี่ยลอยเต็มเพดานฝ้าไปหมดเลยรู้ไหม
โอ้ยดีใจจังเลยอ่ะ
เออจริงๆจริงๆนะ
ว่าไงอีก
เดี๋ยวแป๊บนึงพี่เอาตังค์มาดีกว่า ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณครับ เอาหอยทอดเอาไปไหนแล้วแม่ อ๋อนึกว่าจะเอามาให้ผมกิน ขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับนี่มาลัยเข้าไปเลยดีกว่ามันรออยู่
เข้าไปได้แล้ว
เข้าไปเลย
เข้าไปเลยนะ
เอาสัตว์เลี้ยงไว้ข้างนอกเข้าไม่ได้
พี่สิงห์ไพรจ๋า คิดถึงจังเลย
อะไร เจ้ามาหาพี่ มีธุระหรือเปล่าฮะ
คือว่าที่มาลัยมาหาพี่ในวันนี้นะ ฉันไม่ชอบอ้อมค้อมนะจ๊ะ ฉันขอพูดตรงๆเลยละกัน คือว่าฉันน่ะมีความในใจอยากจะบอกพี่นะจ๊ะ
มีความในใจจะบอกกับพี่เหรอ
ใช่
อะไรอะฮะ
คือว่าฉันน่ะ รักพี่สิงห์ไพรนะจ๊ะ รักมานานแล้วด้วย
เอาในจังหวะฝันให้ยับ เอา เอาสิ
อยู่เฉยๆเลยนะ
ทำไมล่ะไอ้นี่
เจ้ารักพี่เหรอ พี่ก็รักเจ้าเหมือนกัน
เฮ้ยพี่พูดจริงๆเหรอจ๊ะ
จริงสิ
ถ้าเราสองคนรักกันงั้นก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วล่ะ เราแต่งงานกันเลยนะ
นี่ เจะคิดมากไปแล้ว
ทำไมอ่ะ
ที่พี่บอกว่าพี่รักเจ้า พี่รักเจ้าแบบพี่น้องไม่ใช่ว่าพี่รัก แต่เจ้าคนเดียวนะ มารีพี่ก็รัก
แต่ว่าฉันไม่ได้รักพี่แบบพี่น้องนี่ คือว่าฉันรักพี่แบบผัวเมียนะจ๊ะ
อะไรแล้ว
อะไร